สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
เซี้ยวกาง เทพทวารบาลของจีน ในสมัยต้นราชวงศ์ถัง ภายใต้การปกครองของพระเจ้าถังไท่จง มีพญามังกรผู้ปกครองน่านน้ำและควบคุมฟ้าฝนแก่โลกมนุษย์ ครั้งหนึ่ง ท่านสังเกตว่าบรรดาสัตว์น้ำบริวารถูกชาวประมงจับเป็นจำนวนมากกว่าปกติ ท่านจึงขึ้นมาบนเมืองมนุษย์เพื่อสืบหาสาเหตุ จึงพบว่ามีหมอดูผู้หนึ่ง ช่วยดูฤกษ์ยามที่บอกกระแสน้ำขึ้นน้ำลง ฤดูวางไข่ของสัตว์น้ำแก่ชาวบ้าน สัตว์น้ำจึงถูกจับมากขึ้น พญามังกรไม่พอใจ ที่หมอดูผู้นี้เป็นเหตุให้ลูกหลานถูกฆ่าเป็นจำนวนมาก จึงคิดจะปราบให้รู้สำนึก ท่านจึงเนรมิตกายเป็นมนุษย์ มาท้าประลองกับหมอดู โดยแข่งกันทำนายฟ้าฝนในวันรุ่งขึ้น ซึ่งหากทายผิด จะต้องเลิกทำอาชีพหมอดูตลอดชีวิต หมอดูทำนายว่าในวันพรุ่งนี้ฝนจะตกหนัก พญามังกรจำแลงก็ยิ้มเยาะอยู่ในใจ เพราะหน้าที่ควบคุมฟ้าฝนนั้นเป็นของท่าน แล้วจะแพ้พนันได้อย่างไร ปรากฏว่าท่านได้รับราชโองการจากเง็กเซียนฮองเต้ ให้บันดาลฝนตกหนักในวันรุ่งขึ้น พญามังกรก็แกล้งไม่ทำตามบัญชา แล้วไปบันดาลให้ฝนตกในวันอื่นแทน ฝนที่ท่านบันดาลให้ตกนั้น ไปตกทับซ้อนกับน้ำฝน ที่พญามังกรตนอื่นได้รับบัญชามาเช่นกัน เป็นเหตุให้เกิดอุทกภัยอย่างหนัก แต่พญามังกรหาได้สำนึกในความผิดของตนไม่ กลับมายิ้มเยาะทวงถามชัยชนะจากหมอดู หมอดูกลับหัวเราะหึหึและแปลงกายกลับคืนร่างเดิม ซึ่งแท้จริงแล้วคือเซียนจากสวรรค์จำแลงกายมาช่วยเหลือมนุษย์ การขัดบัญชาสวรรค์ครั้งนี้ทำให้เบื้องบนมีมติสั่งประหารพญามังกรในค่ำวันนั้น พญามังกรถึงกับช็อก รีบขอขมาและขอให้ท่านเซียนเมตตาช่วยเหลือตนสักครั้ง เซียนจึงบอกแก่พญามังกรว่า ผู้ทำการประหารท่าน คือเว่ยเจิ้งอ๋อง หากท่านไปขอร้องพระองค์ให้ช่วย ก็คงจะมีทางอยู่บ้างกำมัง เว่ยเจิ้งอ๋องเป็นเสนาอำมาตย์คนสนิทของพระเจ้าถังไท่จง ได้ชื่อว่าเป็นคนตรงที่กล้าวิจารณ์และตักเตือนฮ่องเต้อย่างตรงไปตรงมา ไม่เกรงกลัวพระอาญา จึงได้รับการขนานนามว่า กระจกส่องเงาฮ่องเต้ ด้วยคุณสมบัตินี้ สวรรค์จึงแต่งตั้งให้ท่าน ทำหน้าที่ผู้ควบคุมการประหารเหล่าชาวสวรรค์ที่ทำผิดอีกด้วย ซึ่งตำนานเช่นนี้ มีปรากฏอยู่บ่อย ในพงศาวดารจีน เช่น ความยุติธรรมของท่านเป่าบุญจินเจ้าเมืองไคฟงแห่งราชวงศ์สอง ที่ร่ำลือเป็นตำนานว่า แม้แต่ภูตผียังต้องเกรงกลัว นรกยังเกรงใจ ให้เกียรติเชิญท่าน ลงไปพิพากษาคดีถึงในเมืองนรก พญามังกร รีบไปเข้าฝันพระเจ้าถังไท่จง เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยขอเพียงฮ่องเต้ประวิงเวลาทันเว่ยเจิ้งอ๋องให้พ้นยามหัวค่ำได้ก็พอแล้ว ฮ่องเต้ก็ได้รับคำพญามังกร เพราะหากไปรับปากช่วยเหลือ ตนเองก็คงตกที่นั่งลำบาก แต่หากช่วยเหลือได้สำเร็จก็จะเป็นผู้มีบุญคุณกับเทพมังกร ซึ่งย่อมส่งผลดีในภายภาคหน้า คืนนั้นท่านจึงเรียกให้ท่านเว่ยเจิ้งอ๋อง มาเล่นหมากรุกเป็นเพื่อนท่าน โดยไม่หยุดพักผ่อน จนใกล้เวลาประหาร ฮ่องเต้ก็ย่ามใจ ว่าสามารถถ่วงเวลาได้ตามสัญญา ขณะเดินหมากอยู่ก้าวหนึ่ง ฮ่องเต้ทำตัวหมากหล่นพื้น ท่านเว่ยเจิ้งอ๋องก็ก้มมุดลงใต้โต๊ะไปเก็บให้ ขณะก้มลงไปนั้น ฮ่องเต้ก็ได้ยินเสียงท่านเสนากล่าวคำหนึ่งเสียงอู้อึงมาจากใต้โต๊ะ ฟังไม่ค่อยถนัดนัก แต่คล้ายๆจะเป็นคำว่าประหาร เมื่อครู่ท่านกล่าวว่ากระไรที่ใต้โต๊ะ ฮ่องเต้ถามเว่ยเจิ้งอ๋องด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านเว่ยเจิ้งอ๋องจึงเล่าให้ฟังว่า ตน ได้รับบัญชาจากสวรรค์ ให้ควบคุมการประหารพญามังกร ผู้เป็นเหตุให้เกิดอุทกภัย เมื่อครู่นี้ที่ก้มลงไปเก็บตัวหมากใต้โต๊ะนั้น เป็นฤกษ์ประหารพอดี ท่านจึงถอดจิต ไปยังภพสวรรค์เพื่อทำหน้าที่ มิติเวลาระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์นั้น แตกต่างกันเพียงแค่ก้มเก็บของใต้โต๊ะพริบตาเดียวเท่านั้น ท่านเว่ยเจิงอ๋องก็ทำหน้าที่บรรลุแล้ว เมื่อฮ่องเต้ไม่อาจรักษาสัญญาต่อพญามังกรได้ พระองค์ก็ไม่เป็นอันหลับอันนอน เพราะผีพญามังกรที่ไร้หัว มาทวงสัญญา ด้วยความอาฆาตพยาบาท ถึงในห้องบรรทมทุกๆคืน หนักเข้าก็ถึงขั้นประชวรหนัก ขุนศึกคู่พระทัยของท่าน นามว่า ฉินสู่เป้า และ อี้เฉินกง จึงอาสามาอารักขาหน้าห้องบรรทมของพระองค์ ไม่รู้เพราะพญามังกรกลัวขุนศึกทั้งสอง หรือเพราะฮ่องเต้อุปทานไปเอง หลังจากนั้นมา ท่านก็บรรทมหลับสนิท ไม่ปรากฏว่ามีผีพญามังกรมารังควานอีกเลย ว่ากันว่าขุนศึกทั้งสองท่าน ยืนยามทั้งคืนบ่อยเข้าก็ไม่ไหวเช่นกัน สุขภาพร่างกายจะทรุดโทรมเอา จึงจ้างช่างมีฝีมือเขียนรูปพวกตนไว้หน้าห้องบรรทมเป็นตัวแทน ฮ่องเต้ก็บรรทมสบายดีดังเดิมไม่แตกต่าง จึงเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องการเขียนภาพวาดของท่านฉินสู้เป่าและอี้เฉินกง ปิดประตูบ้านไว้ เพื่อป้องกันเพศภัยภูตผีปีศาจ ทั้งในรั้วในวัง วัดวาอาราม และบ้านเรือนของสามัญชนทั่วไป กลายเป็นเทพทวารบาลจากฝ่ายจีน นามว่าเซี่ยวกาง ซึ่งเป็นคำพ้องเสียงของภาษาจีนว่าเศร้ากัง แปลว่าการยืนเฝ้ายาม ในขณะที่ชาวจีนส่วนหนึ่ง นิยมเรียกว่า หมึงซิง ที่แปลว่าเทพประตู เป็นการให้เกียรติยกย่องในฐานะเทพผู้มีบุญคุณช่วยคุ้มครองป้องกันภัย มีนักคิดบางท่าน ได้แสดงทัศนะของเรื่องตำนานเซี่ยวกางนี้ไปในอีกทางว่า แท้จริงแล้ว อาการฝันร้ายนอนไม่หลับของพระองค์นั้น ไม่ได้เกิดจากความอาฆาตของผีพญามังกร หากแต่ว่าเป็นจิตใต้สำนึกที่รู้สึกสำนึกผิด ในการสังหารพี่น้องของตน จนนอนไม่หลับมากกว่า อีกทั้งมีคำบอกเล่ากันมาว่า ประเพณีการนำกระดาษรูปเทพารักษ์ มาปิดที่หน้าประตูนั้น มีมาแต่เนิ่นนานหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่การนำรูปขุนพลทั้งสองของท่าน มาสถาปนาเป็นเทพประตูเซี่ยวกางหรือหมึงซิงนั้น กลับไม่ได้เริ่มต้นในยุคของถังไท่จงฮองเต้ หากแต่มีขึ้นในยุคหลังจากนั้น ในว่าเป็นกุศโลบาย สอนสั่งเตือนสติคน เมื่อยามก่อนก้าวเท้าออกจากบ้าน และก่อนกลับเข้าบ้าน ว่า กลางวัน ไม่เคยทำอะไรผิด กลางคืนไม่ต้องกลัวผีสางมาเคาะประตู ดังนั้น ในแต่ละวัน จึงหมั่นทบทวนชำระใจอยู่เสมอเถิดอย่าได้สร้างบาปกรรม อย่างพระเจ้าถังไท่จงเลย สันนิษฐานว่าพระเจ้าถังไท่จง เป็นที่เคารพยกย่องจากชาวจีน สืบเนื่องมาหลายยุคหลายสมัย ในพระปรีชา และคุณูปการด้านต่างๆของพระองค์ ผู้คน อาจไม่กล้ายกเรื่องนี้มากล่าวสอนตรงๆจึงแต่งตำนานเรื่องนี้ขึ้นเป็นกุศโลบายสอนคนกระมัง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง เซี้ยวกาง เทพทวารบาลของจีน
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ